สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ คุณได้ห้าเหรียญ เขาได้เก้าเหรียญกลับหัวนะคะ วันนี้ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่คุณก็พร้อมที่จะสู้นะคะ เพราะว่าคุณมีกำลังใจดีๆจากคนรักนะคะ เป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังไปต่อกันนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างนะคะ แต่ก็ยังเลือกที่จะไปต่อ แฟนได้เก้าเหรียญวันนี้ไพ่เขาไม่ดีนะคะ เรื่องงานกับเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาให้เขาต้องแก้ไข ดังนั้นวันนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะคะ ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ มีพลังงาน passion แล้วก็ no need to worry คุณสองคนยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ no need to worry ก็หมายถึงไม่มีอะไรที่จะต้องไปวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับความรัก ในระยะยาวแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ยังดีอยู่เนาะ คนโสดสนิทนะ คุณนะมองหาความสัมพันธ์ในลักษณะของการที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไป แต่ว่าคนที่จะเข้ามาช่วงนี้พลังงานยังไม่ดีนะคะ ยังเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ ยังรักความโสดอยู่นะคะ ดังนั้นให้รอเจอคนที่ใช่ดีกว่าค่ะ